สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ในช่อง Slot Easy อย่างตามเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมโรม่ากันเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย ทุกคลิปเลยโรม่า นะ ในทุนสองร้อย วันนี้ก็ต้องบวกกันแล้วเปล่าวะ เออ มันต้องมาละ มันต้องมาแล้วใช่ใช่ งั้นเราก็จัดเลย ไป มาดูจะบวกหรือจะลบ นะ ก็ขอให้บวกเถอะ เพราะช่วงนี้กูไม่ค่อยมีแดกละ ต้องบวกหน่อยแล้ว พูดหน่อยไม่ได้เลย แม่งไม่ให้กูสักบาท อืม ดู ดูมันดิ เออ ให้กูแค่นี้ อืม ไปต่อ เอาไปประมาณนี้ก่อน อืม มาอีกฮะ มาอีกดิ ก็มาดิ อู้คูเพิ่ม เพิ่มไปไป งั้นงั้นเลย งั้นงั้นเลย งั้นไหมล่ะ ไม่ ไม่ ไม่เข้าเฮียเลยเลย อือหือ มาดี มาดี อุ๊ก อุ๊กอะ ยังไงฮะ อืม ไม่มีเฮียอะไรเลย ไปต่อฮะ โอ้ มางามๆสิ มางามๆอีกสิ องุ่นนะ ยังไง ยังไง ไม่เป็นไรยังได้อยู่ เราเพิ่มเบ็ดเลยจังหวะนี้ ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย อย่า อย่า มันต้องมา ต้องมาหน่อยแล้ว อืม ต้องมาหน่อยแล้ว นางุ่นครับ ไปฮะ ไปต่อยาวๆ ยาวๆครับ องุ่น โอ้ องุ่นไม่เข้านะ งั้นได้ฟรีสปินละ เพิ่มเบ็ดไปครับ ขอบวกเยอะกว่านี้ได้ไหม อื้อหือ ยังยังมันยังไม่มา ไปฮะ ทำไมมันหมุนนานจังวะ ค้างแล้วมั้ง ยังไง ไม่มีอะไรให้รู้เลย นานไป นานไป อืม หมุนตั้งนานได้แค่นี้ โอเค งุนยังอยู่ ดาบแถวแรก ไม่มา เพิ่มเบ็ดไปเลย ไป เรามาจะได้ตุมๆหน่อย ไปเรื่อยๆ ไปฮะ อือหือ โล่ มีไหมองุ่น มีไหม ลุ้นยากฮะ ดาบ ขออีก ขออีก คลิปนี้ต้องมา ต้องมาหน่อยแล้ว ต้องมีบวกหน่อย ไปฮะ โล่ โล่ยังไง โล่อยู่ยังไง อยู่อย่างนั้นแหละ ไป ไปอีก เจอกัน องุ่นลงมา ต่อ ลุ้นเจอกันแถวหนึ่ง ไม่มี เออให้กูกดสิ ไป โอ้โห โบนัสเกือบแล้ว อืม ไปฮะ ไปต่อ โบนัสมาสักหน่อยดิ โอ้ ไม่มีอะไรดีๆเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นอะมาแบบทีเดียวดิ เอาให้หลุดไปเลย โบนัสเนี่ย เอาให้หลุดไปเลย อูกอูกมา มาฮะ จัดไปดิ ฮูกฮูก กูแง้นมึงแน่สิงโต แง้นแง้นแง้นหน่อย แง้นแง้นหน่อย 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 เฮ้ย เย็ดแม่ง ไม่พอใจกู เอาไปอีกดอก เอา ไอ้สัตว์เอ้ย มา มา รอบนี้ขอดีๆหน่อย ไป โอ้โห ได้มาไม่ ไม่เท่าไหร่ โอ้กว่าจะมานะโบนัสกูรอเปื่อยอ่ะ เออแต่ไม่เป็นไรฮะก็ยังโอเค ดีกว่าไม่มาเนาะ เพิ่มไปไปสามสิบไปเลย อืม จัดมาอีก จัดมาอีก จัดมาดิฮุกฮุก เฮ้ย มา มาอีกดี มาอีกดีโบนัสเนี่ย พลาดเลยโบนัสอ่ะ ไม่ได้อะไรดีๆเลย ไปฮะ อืม โบนัสมันเริ่มมาให้เห็นแล้วว่ะ มันเริ่มมายั่วยวน กวนใจ หัวใจกระสับกระส่ายกันเลยทีเดียว นั่นแหละมันมา มันมาดู มันมาแอบดูเว้ย ไปฮะ มาทุกรอบเลยเว้ย มึงไม่เรียกเพื่อนมาด้วยวะ เออ เอาค้างอะไรอีกเนี่ย ไป โอ้โห หมุนขนาดนี้ อยู่ยังไง อยู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปต่อ ไปต่อ เราตามล่าหาโบนัสกันดีกว่า นะ อืม ไปอีก ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ไปฮะ อืม โบนัสมันเริ่มมา ไปอีก ขอแบบแหลมๆมาแหลมเลยอะ อยากจะร้องว่าบังจ๋า นะ มาหน่อยนะ โอ้ ไม่เข้าเลยวะ มารอบเดียวเองเหรอ มาอีกดิ องุ่น ยังไง อุ๊กอุ๊กฮะ องุ่นมา ที่เหลือไม่มาแล้ว มาเล็กน้อยอ่ะ อืม มาอีกได้ไหมอ่ะ ไม่มาเลยว่ะ อืม ให้กูกดหน่อยเออ โอ้ ดีๆทั้งนั้นแต่ละอย่าง ไม่มันช้าจังวะ เอ้ย โอ้โหยโบนัสโบนัสนะโบนัสนะ ขาดตัวเดียวนะโบนัสนะ โอเค ต่อไหม ไม่มีต่อวะ ไปฮะ อืมโล่ องุ่นแถวแรก ไม่มา แต่ยังได้อยู่ สิงโตไม่เข้านะ ไปฮะ เฮ้ย มันเริ่มมาแล้ว มึงอย่ามาอันเดียวสิ มึงมาสามอันดิ นั่นไง เอ้ย ไม่มาจริงเหรอ นั่นแน่มาสองแล้วเว้ย มาสองแล้วเว้ย มาสาม มาสามดีกว่า มาสองไม่ไหวหรอก มาสามดีฟ้าอืม เฮ้ย กูบอกให้มาสามดีฟ้า มาทำไมสอง มาทำไมหนึ่งหืม เอาให้กูกดสิ เออ ต้องให้ด่า ไปฮะ อืม ยาว ยาวไหม โลแถวสองยังไง ไม่มา ไปฮะ อือหือ โบนัส โบนัส เริ่มจะเก้าไอ้นี่เท่าทุนละ โอ้โห โบนัสเอ้ย ขาดอันเดียวอีกแล้ว ไหลดิ โอ้โห ไหลยากก็ต่อไป อืม ยังได้อยู่ อีกทีนึง มา ไม่มาเลย ไปต่อ ไปต่อ เอา กดหน่อย ต้องให้ด่าใช่ไหมถึงจะมา เฮ้ย เออ อืม ชอบให้เฉียดๆนะ ชอบแบบให้มีลุ้น ไป อืม ไม่มาเลย ไม่มาจริงแหละ อืม จะเท่าละ จะเท่าทุนละ กูว่าใกล้ละ ชะตากูเริ่มขาดแล้ว ยังไง เอาแล้ว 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 โค้งสุดท้ายจะช่วยกูได้หรือเปล่า จะพลิกหรือเปล่า พลิกเกมไหม โอกาสยากมากเลย กูลุ้นหน่อย ขอลุ้นหน่อย ไป ยังไง ยังไง อุกอุกไหม อุกอุกไหม อืมหืมขาดตัวเดียว ไม่เป็นไร ยังได้อีกที สองทีนะ เผื่อปั้นได้ไง โอ้โห โบนัสไม่มา ช่วยชีวิตหน่อย โค้งสุดท้ายแล้วเพื่อน โค้งสุดท้ายแล้วเพื่อน ยังไงครับเพื่อน ยังไงฮะ ยังไง ยังไงดิฮุก ฮุกเลยมึง ฮุก ช่วยกูอีกไหมเพื่อน ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ร่วมด้วยช่วยกัน หืม ได้ไหม ไม่ได้แล้ว ได้ทีเดียวละ ทีสุดท้ายเหมือนเดิมไป รอบนี้ไม่น่ามา เอ้ยยังมาอีกเหรอ ยื้อชีวิตกูไว้ดีมากเลยนะ องุ่นเข้า รอดูเจอกัน อืม อืม เอาจนเฮือกสุดท้ายอะอ่ะ อืม โบนัส อืม ถ้ากูท้ายมันมาให้ดีใจไง ไอ้เหี้ย เนี่ย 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 ไอสัตว์มึงลงมานี่ดิ เหี้ยนี่ โอเคครับผม วันนี้ก็ เจ๊งอะ ไม่ได้ว่ะ แม่งมีให้ลุ้นหลายรอบแล้ว พลาด พลาด วันนี้ไม่ได้มากับดวงอะ เฮ้ย มากันนุ่นเลยกับมากับโบดิ โอเคครับผม วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ วันนี้ไม่โอเคเลย ไม่โอเค คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ เวลาผมลง โอเค วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม คลิปหน้าเจอกัน see you bye ครับผม